สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบทุกท่านนะครับ พบกับผมแซมวิ่งครับวันนี้ นี่อยู่กับเสี่ยแจ๊คครับ โอ้ โอ้ โน
โน
โอ้ เจอกันอีกแล้ว
เจออีกแล้ว
โอ้ มาแต่ไหนครับนี่ ฮะ
ฮะ
มาแต่ไหนนี่
มาเรื่อยๆ นะ
จะมาวิ่งกับคันทีมงานตาตุงหรือเปล่าเนี่ย ฮะ มาวิ่งกับทีมงานตาตุงบ่
วิ่งกับบุญรอด
อ๋อ วิ่งกับบุญรอด โอ้ บุญรอดก็จะมาเนี่ย
มากำลัง
โอ้ นี่ครับ แรงเหมือนเดิมไหม
แต่ไปเปิดปั๊มครึ่งรอบแล้วยัง
เดี๋ยว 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 ไปเปิดปั๊มอีกแล้วนะ
ขึ้นบ่อยังไม่ไหวเลย อ๋อ เดี๋ยวต้องไปตั้งอีก มันไม่มี
ทำไมวะ
ต้องว่า
มันเกี่ยวกับอะไร ไม่ใช่เกี่ยวกับ
ไม่ใช่เฟืองไม่ได้มั้ง
เฟือง เนาะ เฟืองมันไม่ได้หรอก
เหยียบ
มันน่าจะเป็นเฟืองเร็วนะตัวนี้เนาะ
ล้อไม่หมุนเลยเนาะ
อ๋อ ขึ้นกับอื่นไม่ได้เลยนี่
ขึ้นถ้าไม่อืดจบเลย ต้องดันตูดขึ้น
ใช่ไหม แล้วใครตั้งปั๊มให้
ให้ช่างบ๊อบ
อย่า แรงกว่าเดิมไหม
ไม่ค่อยแรง
เสี่ยแจ็คดำโด่ง
แต่ประหยัด
ประหยัดนะ
1,600
ขอถามหน่อย คันนี้เอามาเท่าไหร่
730,000
730,000 สดบ่ ไอ้ สดเลย
วันเจอทางแคบ
ใช่ไหม
กระจกหมดเลย
โอ้
ฮะ ไม่มีแล้วเด็ก เด็กอื่นไม่กล้าขึ้นแล้ว เดี๋ยวหัวใจวาย คาแรง
คาแรงเนาะ ดันไหมคันเนี่ย ดันไหม ขึ้นปูอ่ะ เอา เผ่าเดียวเหมือนกัน
ไอ้ขึ้นปูหัวระเบิด
ขึ้นปูระเบิดหมด นี่ครับ 700,000 เท่าไหร่นะ 750,000
โตเลย 730,000
เออ นี่ครับ ผมเพิ่งได้มาถ่ายครับ โอ้ อะไร อ๋อ
ยาง
เป็นอะไรยางฉีก
เฮ้ย มันฉีกของมันเองนี่นี่
ใช่บ่ เออเนาะ ถ้าตรงนี้มันฉีกมันเองแหละ หรือเหยียบหินบ่ เหยียบหิน
จะไม่ได้ฤดูกาลหนึ่งนั่น
เครื่องเท่าไหร่เนี่ย
195
ใช่ไหม 195
โอ้ FC เลยคันเลยสวยงาม
ใช่ไหม เครื่องครับ
เอามาจากอู่ไหน
ก็เสียดี อะไรวะ อู่อะไรนะ จำอู่ไม่ได้หรอ อู่ที่น้ำฝนไปเอาอ่ะ อู่อะไรนะ มันอยู่ในเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่ะ อู่ โอ้ กระบะรุ่นนี้น่าซื้อนะ ไม่ค่อยติด ดินไม่ค่อยติดกระบะเท่าไหร่ ฮะ
ข้างล่าง
เนี่ย <laughs> เมื่อวานได้กี่เที่ยวเมื่อวาน
ได้ 16 เที่ยว
16 เที่ยว
บังฝุ่นหักนู้น ว่าจะวิ่งไปออก
ฮะ เป็นไร
ดินตกใส่
ไหนบังฝุ่นตัวไหน ตัวหลัง
ตัวนี้ สวิงดินมาปั๊ว หักเลย
อ๋อ โอ้ หักเลย
มันขาดเลย
เดี๋ยวคันนี้เสี่ยแจ็คจะจัดเต็มแล้วนะ อะไหล่นี้จะแน่น
เราโอนก่อนเนอะ ยัง
ใช่ไหม
ยังไม่โอน
รอโอนก่อนนี่
ครับ ทำอะไร
โอนเป็นชื่อพี่นี่นะ อ๋อ
จะทำท่อทำอะไรก็ทำได้
อ๋อ ตอนนี้ยังอยู่ประมาณนี้ก่อน
ประมาณนี้ก่อน
เนี่ย <laughs> คือประมาณนี้ก็วิ่งเที่ยวจนเนาะ
ครับ
เมื่อวานได้กี่เที่ยว
ท่อเงียบงี้มันก็ดีเนาะ ครับ ทำเที่ยวได้
เย้
ท่อดังแล้วก็ โอ้
เหยียบแรงไม่ได้เนาะ
ไม่ได้
เมื่อวานได้กี่เที่ยว
16
16 ป้า ได้เยอะปานนั้นบ่
ก็คือได้คนละ 18 หมดไปวิ่งไปออก
โอ้ วิ่งไปที่ไหน ทำไม
หนึ่งใต้
สายหนึ่งใต้ เดี๋ยวบุญรอดก็จะมา นู่นตาตุงมาแล้วครับ ตาตุงมาแล้ว มาส่งน้ำมัน จอดพุ่น จอดพุ่น เข้าไปพุ่น ลองพุ่นน่ะ เดี๋ยวแกมา เดี๋ยวคนขับมา เอาน้ำมันมาส่งแล้วครับ สักร้อยอย่าง นี่ครับ วันนี้โรงงานแล้วครับ ลงวันแรกนะ โรงงานวันแรก เออ นี่รถใหม่ รถใหม่ เสี่ยดี เอ้า โอ้ เสี่ยเกาะมาแต่ไหนครับนี่
มาเอาน้ำมัน
อ๋อ มาเอาน้ำมัน
มายืมน้ำมันครับ
เติมไปสองเลย
ขวามือ
ไม่ได้สังเกตครับยาน
ขมวนตรงนี้เนาะ
ครับ
เลี้ยวซ้ายไปเลย
อ๋อ
ขึ้นเดินไปอยู่ขวามือ
ร้าน
เออร้านช่างเตี้ย เดี๋ยวตามไป
เป็นอิหยังครับ ฮะเป็นอิหยัง
ถามเพื่อนที่ละ
เป็นอิหยังครับเนี่ย
ถ้าเราไปเนี่ย
เป็นอิหยังครับ
ไอ้ใส่แสลก
เดี๋ยวผมพาไป ฮะให้ครับบอก
ครับก็ได้
ยี่ อ๋อให้ผมครับอ่ะเรื่อยๆผมนะ ครับผม โอ้ได้นั่งรถใหม่ครับ มันเป็นยังครับนี่
เอใส่แสลกไหม
อ๋อใส่สเลกเอ้าแล้ว คือว่าได้ใส่สเลก
แสลกเอ นั่นมันไหมเขาไม่ได้ใส่มาให้
เอ้าเขาไม่ได้ใส่สเลกมาให้บ่
เขาไม่ได้ใส่มา
<laughs> ขับสบายมากเลยนะพี่น้อง เอ้าเดี๋ยวบอกว่าคือไหวมันนะครับ
อันมามันนอนไม่ตื่น
ฮะ
นอนไม่ได้ตื่น
โอ้นิ่มมากเลย นิ่มมาก รถใหม่ครับรถใหม่ เอามาเท่าไหร่ครับเนี่ย
80ครับ
80สดเลยบ่
สดครับ
บ่ต้องมีงวดเนาะ คุณนั่งสบายเลย อันนี้ไปใส่สเลกครับ รถใหม่อะไรก็ดีไปหมด <laughs> เดี๋ยวมันออกเรียนมาครับเลย
อยากออกแล้ว
อยากออกแล้ว
ใจ
ตอนนี้เรียนม.ไหนล่ะ
ม.3
ม.3โอ้ขันเรียนม.6ขันจะมาครับเนี่ย
จักที่แบบใดบ่
เรียนม.6อ่ะซ้ำขนาดละ อันนี้จบม.อันนี้กำลังเรียนม.3บ่
ม.3จะจบปีนี้แหละ
อ๋อ ออกม.3เลยบ่เนี่ย
บ่ล่ะ ไอออกมาได้
เอาอะไร เรียนกัน
นี่แหละก็ต้องม.6แล้ว
นิ่ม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  ยุ เกียร์ผิด ลง
อันนี้ดินเขาบ้านบ่หรือไป
ยังครับ
เอาไปผสมใส่บ้านให้เอาเอื้อนบ่
ผมยังโมโหหมองที่เลยครับว่าที่อยู่สิ
อ่า เป็นโค้ดให้ยัก
หืม
เป็นโค้ดให้ยักเครื่องมือเด้อ
<laughs> เป็นก้อยจักรก็ได้ครับได้ได้ได้ มีครับเซียนนะ เซียนยัง
ครับครับได้ครับแต่ว่า จังหวะเทจังหวะหยัง ยังบ่ได้
ไอ้แค่ขับหกล้อปะ
ครั้งแรกในชีวิตเลย
อันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยเนาะ
ครั้งแรกในชีวิต
เดี๋ยวจะเก่งครับเดี๋ยวจะเป็น
ครั้งแรกในชีวิต
เออพวกคันซื้อสดมันนี่มันสบายเลยนะครับเนาะ มันแบบ
สบายใจเลย
มันสบายใจนะสบายใจเข้านะ มัน พวกคันยังมีงวดนี่ต้องแบบอย่างนี้เนาะ อุ้ยพอมีงานก็ต้องดิ้นดิ้นดิ้นพวกคันซื้อสดมันนี่มันสบายใจ สุดยอดเลย เอาก็ได้ถอดกันเพื่อนหรอกมันตามผลวะ
เอ้ยมันต่ำ
ฮะ
ต่ำ
มันตามเกิน
ต่ำเกินห่างจากพื้นประมาณ20 เซนเนี่ยมั้ง
<laughs> เดี๋ยวพังเลย
โอ้ ถ้ามันนั่นถอยออกจากลงรถก็ยัง
โอ้มันตามผลตอนแรกผมอยากได้กันชนตัวนี้แหละตอนแรก แต่ มันเพิ่งไปมันตามเองว่ะ
ต่ำอะแต่ว่าคันแล่น
คันแล่นล่องแล่นยังงูแล่นสบาย
เออน่าจะพอดีอะ
คันเก็บไปแล่นเขาคือเขาเลยเนาะ
โอ้รถตกของ ไปแต่ใส่ยามฝน
ครับ นี่ละเดี๋ยวก็มีงานไปเรื่อยๆ
เออ
เมื่อพ้นแล้ว ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปพบกันคลิปหน้าครับทุกคน